สวัสดีครับคุณพ่อน้องปลื้ม
อ๋อสวัสดีครับคุณพ่อน้องฝ้าย
เรียนใกล้จะเปิดเทอมแล้ว ลูกๆฉีดวัคซีนกันยังครับ
ยังเลยยังไม่ได้ฉีดเลยครับเออเพราะว่า กังวลอยู่ครับผม
ผมเองก็ได้รับข้อมูลมาหลายทางครับคุณพ่อ ก็สับสนอยู่เหมือนกัน
ผมว่าเอาอย่างนี้ดีไหมครับคุณพ่อน้องฝ้ายเราลองไปปรึกษาคุณหมอที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนนะครับเผื่อว่าแกจะแนะนำอะไรเราได้นะครับแล้วเราก็จะได้ทำตามที่คุณหมอแกแนะนำ
ในตอนนี้เนี่ยในประเทศไทยมีเด็กที่ติดเชื้อโควิดไปแล้วมากกว่า สองแสน คน การฉีดวัคซีนป้องกันโควิดในเด็กนะคะ มีประโยชน์ในเรื่องของการลดโอกาสในการติดเชื้อของเด็กในการที่เขาจะเข้าไปอยู่ในสังคมหรือว่าโรงเรียนนะคะ รวมทั้งลดโอกาสเสี่ยงในการที่จะเป็นโรคโควิดรุนแรงในเด็ก ซึ่งมีภาวะที่จำเพาะในเด็กก็คือเรื่องของการอักเสบทั่วร่างกาย ซึ่งมีผลกระทบต่อหัวใจหรือว่าปอดของเขานะคะ ในส่วนสุดท้ายเลยก็คือว่าลดโอกาสการติดเชื้อที่เด็กๆอาจจะติดเชื้อและมีอาการน้อยแล้วไปแพร่ให้กับคนในครอบครัวด้วยค่ะ
ในส่วนของ การรวบรวมรายชื่อนะครับของนักเรียนที่แจ้งเข้ามาต้องเรียนว่าเป็นการรวบรวมจาก การแสดงความจำนงของผู้ปกครองนะครับแล้วก็แจ้งมาที่โรงเรียนแล้วก็โรงเรียนรวบรวมให้หน่วยงานของกระทรวงศึกษาธิการหรือว่ากระทรวงอวในพื้นที่นะครับรวบรวมตัวเลขส่งมาเพราะฉะนั้นโรงเรียนทุกๆประเภทครับภายในแต่ละพื้นที่ก็ส่งชื่อเข้ามาจากเดิมที่แรกเราเขียนเราเตรียมเป้าไว้ที่ สี่จุดหก ล้านนะครับเมื่อรวบรวมรายงานมาจากทั่วประเทศเนี่ยตัวเลขที่เป็นยอดรวมนักเรียนในฐานข้อมูลเนี่ยปรับมาเป็นห้าล้านครับ ห้าล้านสี่หมื่นแปดพัน รายนะครับและปรากฏว่าที่แสดงความจำนงรับเข้ามาเนี่ย สามล้านหกแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน กว่ารายนะครับซึ่งก็คิดเป็นประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็นช่วงที่ได้มีการฉีดต่อเนื่องกันนับตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปในส่วนของวัคซีนในขณะนี้นะครับวัคซีนที่ได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการอาหารและยานะครับก็มีสองตัวแต่ตัวที่มีอยู่ในประเทศไทยก็คือมีไฟเซอร์อยู่ตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นการจัดดำเนินการตามแผนตอนนี้ก็จะเป็นของไฟเซอร์ตัวเดียวนี่นะครับแล้วก็ในข้อ สรุปของคณะอนุกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันนะครับ ก็ซึ่งเป็นคณะกรรมการของระดับชาติเนี่ยนะครับก็ในตอนนี้ก็คือระบุว่าฉีดสองเข็มนะครับโดยที่ห่างกัน สามถึงสี่ สัปดาห์นะครับแต่ต้องเรียนครับว่าในหลายพื้นที่เนี่ย นักเรียนอาจจะฉีดเข็มแรกไม่เสร็จสิ้นภายในสัปดาห์เดียวครับก็อาจจะมีสัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองนะครับก็จะมีการเหลื่อมเวลากันไปนะครับแต่ก็จะมีการพิจารณาในรายละเอียดของพื้นที่นะครับว่าทำอย่างไรจะไม่กระทบกับในเรื่องของการเปิดเรียนนะครับก็ไม่อยากให้มีเป็นเงื่อนไขตรงนี้เข้าไปนะครับเพื่อกิจกรรมการเรียนก็จะได้มีความต่อเนื่องส่วนระยะเวลาสิ้นสุดเนี่ยไม่ไม่ต้องไปกำหนดขีดขั้นปิดเอาไว้เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยการแจ้งความต้องการแสดงความจำนงเข้ามาเนี่ยก็อาจจะมีการแก้ไขปรับปรุงหรือมีคนเพิ่มเติมเข้ามาในภายหลังนะครับก็เรียกว่าหลักๆส่วนใหญ่น่าจะฉีดภายในตุลาคมแต่ถ้าหากว่ามีใครที่อาจจะตกหล่นด้วยเหตุใดก็ตามก็ยังต่อเนื่องไปได้ไม่ต้องกลัวในเรื่องของการจะเสียสิทธิ์ครับผม